รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ สี่ นายนนทชัย บุญหมื่น ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการความเป็นครู และการปฏิบัติตามกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนา การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน การเห็นความสำคัญของกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ การต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจ การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ไม่ปฏิบัติตนให้เป็นที่เชิงลบของผู้เรียน การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญา นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และการดำรงชีวิตของตนเอง รวมถึงเป็นแบบอย่าง จิตวิญญาณความเป็นครู เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ตระหนักถึงความรู้และทักษะที่ถูกต้อง สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมแก่ผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัยปราศจากอคติ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใฝ่รู้ค้นคว้า ทุ่มเทเสียสละ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ประพฤติและปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพ ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นำไปสร้างเป็นหน่วยการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวกการเรียน การเลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี การวัดและการประเมินผลที่หลากหลาย รวมไปถึงคุณภาพของผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะต่างๆ อย่างเหมาะสม การทำงานเป็นทีม หลักการทำงานเป็นทีมและการพัฒนาทีมงาน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ใช้ภาษาและเทคโนโลยีปฏิบัติตามหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม